ยอดวิวไม่ขึ้น ยอดผู้ติดตามก็ไม่ขึ้น มีผู้ติดตาม 100,000 ทำไมมียอดวิว 300 นี่ไงครับคือเหตุผลเรื่องของความสนใจล้วนๆเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ตั้งชื่อคลิปยังไงในปี 2021 ผมเป็นคนหนึ่งที่เอาตัวรอดจากการตั้งชื่อคลิป เพราะผมมีจำนวนผู้ติดตาม 10,000 กว่า แต่มีคนดูจากยอดผู้ติดตามน้อยกว่า 5% 95% ของผมมาจากคนที่ไม่เคยดูช่อง หมายถึงผู้ใช้งาน ยูทูป ที่ไม่เคยกดติดตามผมนั่นเองครับ คลิปของผมส่วนใหญ่ติดผลการค้นหาและวิดีโอแนะนำเกือบจะ 100% ผมจึงอยากจะหยิบยกหัวข้อนี้เพื่อแชร์ประสบการณ์ให้คุณผู้ชมเอาตัวรอด เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เก่ง แน่นอน คนที่มีพรสวรรค์ คนที่เก่ง เขาย่อมมีการดึงดูดให้มีผู้ติดตามเข้ามาดูอย่างน้อย 20% ขึ้นไปครับ แต่ผมทำได้ไม่ถึง 5% ที่เหลือคือพรแสวงทั้งนั้นเลย แต่คลิปผมส่วนใหญ่คุณผู้ชมลองเข้าไปส่องใน 107 เคล็ดลับออนไลน์นะ 50 วิว 60 100 200 วิว ที่มาจากผู้ติดตาม แล้วไอ้คลิปที่มียอดวิว 10,000 100,000 คลิปเหล่านั้นเป็นคลิปที่ติดผลการค้นหาครับ เริ่มจะเก็ตแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชม ขอให้มีกำลังใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องผู้ติดตามนะ เพราะคุณสามารถมียอดวิวได้ ต่อให้คุณมีผู้ติดตาม 50 100 คน ยอดวิวก็สามารถทะลุหลักหมื่นหลักแสนได้เช่นเดียวกัน แต่ไม่ต้องตกใจว่าทำไม ยอดติดตามมันน้อยจัง ยูทูป ปรับอัลกอริทึมกระบวนการออกแบบนำส่ง จัดอันดับคลิปวิดีโอความสนใจต่างๆ คำนวณดำเนินการด้วยตัวของมันเอง พวกเราเข้าใจคืออัลกอริทึมเขาเปลี่ยนค่อนข้างบ่อยมาก ปี 2021 ใกล้จะเข้ามาถึงแล้ว ต้องเตรียมตัวในการตั้งชื่อคลิปเพื่อให้ติดผลการค้นหานะครับ คือทางรอด เพราะคุณจะไปหวังพึ่งพากับผู้ติดตามหรือยอด Subscribe นั้นยากมากนะครับ เพราะว่ากระบวนการนำส่งคลิปวิดีโอหรือ Impression แสดงผลในหน้าฟีดข่าวต่างๆ อันดับหนึ่งครับ ความสนใจ แน่นอนผมคนหนึ่งที่มีความสนใจที่หลากหลาย ผมเป็นผู้ใช้งาน ยูทูป ที่สนใจกีฬา การทำอาหาร เรื่องตื่นเต้น adventure ฟุตบอล โหครับ และยังมีความสนใจอื่นๆอีกมากมาย ผมกดติดตามหลากหลายช่อง เห็นไหมครับ คุณเริ่มที่จะมีคู่แข่งเรื่องของความสนใจ ไม่ต้องตกใจว่าทำไม ยอดวิวไม่ขึ้น ยอดผู้ติดตามก็ไม่ขึ้น มีผู้ติดตาม 100,000 ทำไมมียอดวิว 300 นี่ไงครับ คือเหตุผลเรื่องของความสนใจล้วนๆเลยครับ ดังนั้นครับ ตั้งชื่อคลิปให้สอดคล้องกับกระแส คลิปที่มีความนิยม คุณอาจจะติดวิดีโอแนะนำครับ ต่อไปครับ ติดผลการค้นหาได้ 2 แบบคือ Google Search Engine Optimization หรือ SEO เรียนรู้ไว้นะครับ เพราะ YouTube ก็คือเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่ให้คุณเปิดหน้าเพจหรือเขาเรียกว่า Channel ในแต่ละคลิปก็อยู่ในหน้าเพจของเว็บไซต์ YouTube ของคุณนั่นเองครับ จึงสามารถติดหน้าหนึ่งของ Google ได้ เพราะ robot ปัญญาประดิษฐ์ที่ไปค้นหา keyword ต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ใน description หรือพาดหัวชื่อคลิปต่างๆ เหล่านั้น เขาค้นพบและนำเสนอคลิปวิดีโอ YouTube ของคุณบนหน้าหนึ่งของ Google ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าคลิปผมส่วนใหญ่ก็ไปติดหน้าหนึ่ง Google ผลการค้นหาของ YouTube ก็มีสิทธิ์ทำให้คุณโด่งดังได้เช่นกัน ขอแค่คุณเรียนรู้การตั้งชื่อคลิป หลักการง่ายๆ เบื้องต้นนะครับ จริงๆแล้วมันไม่สามารถที่จะมีกฎตายตัวว่าตั้งชื่อคลิป อย่างนู้นอย่างนี้แล้วจะทำให้มันติดผลการค้นหาเสมอไป เราต้องลงมือทำลองผิดลองถูก แต่ขอให้อยู่ในทิศทางที่ถูกต้องคุณก็สามารถที่จะมีคลิปติดผลการค้นหาของ YouTube ได้ ในส่วนตัวนะผมคิดว่าทำคลิป YouTube ให้ไปติด Google ง่ายกว่า เพราะคู่แข่งคนที่ทำเนื้อหาคอนเทนต์ส่วนใหญ่ใน YouTube ก็พยายามทำให้คลิปของตัวเองไปติดผลการค้นหาของ YouTube เป็นหลัก ดังนั้นพยายามศึกษา SEO ไปเรียนเพิ่มเติมนะครับ ผมจะไม่พูดนอกเรื่องนะ โอเค เข้าสู่เนื้อหาของเรา เรื่องของแนวทาง 2 เรื่องของ keyword 3 ข้อความที่อยู่ใน description เพื่อเน้นย้ำลงไปให้ robot หาคลิปของเราเจอไม่ว่าจะ YouTube หรือ Google หน้าหนึ่ง 4. การใส่แท็กเป็นความเชื่อนะ สุดท้ายแล้วการใส่ซับไตเติลภาษาไทย โอเค ขยายความนิดนึง หัวข้อทั้งหมดนะครับ ในหัวข้อที่ 1 แนวทาง หมายถึง คุณต้องไป search พิมพ์คำค้นหาเหล่านั้นในช่องค้นหา YouTube หรือ Google ว่าชาวบ้านชาวช่องที่เขาทำคลิปลงไปแล้ว ยอดวิวเป็นยังไง มีอัตราคอมเมนต์หรือยอดไลค์สูงหรือไม่ ข้อมูลเหล่านี้นำมาวิเคราะห์ก่อนที่คุณจะทำเนื้อหาก่อนที่คุณจะตั้งชื่อคลิปของคุณ แต่ไม่ใช่ไปก๊อปปี้ชื่อคลิปเขามานะครับ ควรจะตัดต่อช่วงท้ายช่วงกลางและใส่คำเข้าไปไม่ให้มันซ้ำกับคลิปของคนอื่น ถึงแม้ว่าจะมีเนื้อหาเดียวกัน แต่ขอให้ชื่อคลิปมันแตกต่าง robot ใน YouTube นั้นเขาฉลาดมากนะครับ ถ้าเขารู้สึกว่าคุณก๊อปปี้ชื่อคลิป หรือ Copy Content ของคนอื่น เขาจะปิดการมองเห็นนะ ดังนั้นชื่อคลิปแตกต่างแต่ขอให้อยู่ในแนวทางใกล้เคียง คุณจะติดผลการค้นหาและวิดีโอแนะนำต่อไปครับ เรื่องของ keyword หัวข้อที่ 2 นะครับ ขยายความคือ อย่างเช่นผมทำเรื่องสแปม การเช็ค keyword นะครับ ผมใช้เว็บที่มีชื่อว่า Keyword Tool จดได้เลยนะครับ เว็บนี้เข้าใช้งานได้ง่ายนะครับ มีการลงทะเบียนสมัครต่างๆ กรอกเรียบร้อยก็ใช้งานง่าย ๆครับ แล้วเขาจะแสดงออกมาว่ามี keyword ที่เกี่ยวข้องในการทำคลิป keyword อะไรบ้างนำมาปะติดปะต่อ เพื่อตั้งชื่อคลิปนั่นเองครับ นอกจากคุณมีแนวทางการทำคลิปเช็คดูเรตติ้งแล้ว คุณยังต้องเช็ค keyword รอบที่ 2 นะครับ ต่อไปครับ การเน้นคำใน description ก็หมายถึงการหยิบยกเอาถ้อยคำหรือ keyword ในชื่อคลิปที่เกี่ยวข้องในชื่อคลิปนั่นแหละนำมาเน้นลงไปใน description เช่นผมจะทำเกี่ยวกับการสอนสแปม Facebook ผมก็ย้ำลงไปทั้งสแปมภาษาไทยภาษาอังกฤษ ย้ำลงไปหลายๆรอบ ว่าการสแปมมีเงื่อนไขต่างๆ ดังนี้ ดังนั้นเราต้องสแปมให้ถูกต้องถูกวิธี การสแปมถูกวิธีคืออะไรไหมครับ ผมเน้นย้ำคำว่าสแปมไปหลายรอบใน description การใส่แท็ก แต่ YouTube เขาก็บอกว่าใส่แท็กก็เพื่อแค่บริการคนที่ค้นหามักจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูก อย่างเช่น 107 เคล็ดลับก็พิมพ์เป็น 107 เค้กลับ พิมพ์ตัวสะกดผิดนิดๆหน่อยๆ แบบนี้นะครับ YouTube เขาพยายามสื่อให้เราเข้าใจแบบนี้ การใส่แท็กในหัวข้อแท็กนะ ด้านล่างที่ให้ใส่แท็กต่างๆ ไปค้นหาวิธีการใส่แท็กนะครับ ในช่องผมก็เคยทำคลิปสอน นี่คือ YouTube เขาบอกมา แต่พวกเราก็ยังมีความเชื่อว่า การใส่แท็กทำให้ติดผลการค้นหาและวิดีโอแนะนำก็เป็นความเชื่อที่ฝังอยู่ในยูทูบเบอร์หลายๆคนนะ สุดท้ายแล้วการใส่ซับไตเติลภาษาไทย หมายถึงตัวหนังสือที่มันเลื่อนตามคำพูดนะครับ หน้าจอคำบรรยายภาษาไทย ภาษาต่างๆ ปัจจุบันนี้ปี 2021 เขาพยายามเน้นให้พวกเราใช้ลูกเล่นนี้ สังเกตดูหน้าจอแอปมือถือนะ ปุ่ม double C มุมขวามือนั่นคือซับไตเติลนะ แสดงว่าเขากำลังกระตุ้นให้พวกเราทำสิ่งนี้ ถ้าใครลงมือทำก่อน และเน้นให้ความสำคัญ คลิปของคุณอาจจะอยู่ในอันดับต้นๆ ในการจัดเรียง เพื่อนำเสนอคลิปไปสู่ผู้คนที่มีความสนใจนั้นๆนะครับ มีคลิปมาฝากในตัวไอมุมขวานะครับ ไม่สามารถที่จะบรรยายให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งได้ แต่คร่าวๆนั่นก็คือเขาพยายามให้คุณใส่ซับไตเติลซึ่งซับซ้อนมาก แต่ไม่เกินความสามารถของเราที่จะขวนขวายเอาชนะ ผมบอกเลยว่า ทำให้ปวดหัวได้ง่ายนะครับ เรื่องของการใส่ซับไตเติลหมายถึงการใส่แบบอัตโนมัตินะครับ ถ้าคุณจะมานั่งพิมพ์ไม่ไหวแน่นอน กว่าจะ จบวรรคจบตอนในแต่ละคลิปปวดหัวแน่นอนนะครับ พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก มีการใส่แบบอัตโนมัติได้นะครับ แต่เป็นโซเชียล Facebook แล้วคุณต้องไปคัดลอกไฟล์ SRT ใน Facebook นำมาใช้กับ YouTube Studio นั่นเองครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ก็ไม่เกินความสามารถนะครับในการตั้งชื่อคลิป ฟังดูเหมือนจะง่ายๆ แต่โอ้โหครับสำหรับคนที่ไม่มีพรสวรรค์ในการดึงดูดผู้ติดตามแล้วทำให้ผู้ติดตามดูคลิปได้ ทุกวี่ทุกวัน เราก็ต้องใช้พรแสวงนะครับ ไม่สูงต้องเขย่งไม่เก่งต้องขยัน ฝากไว้ให้คิดนะครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ